สวัสดีค่ะ หลังจากที่เฮาไปเที่ยวเชียงคานมาเฮาก็มีของฝาก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง อันนี้อีก
ให้ไผเนี่ย
ตามมาค่ะ
โอเค
คือนั่งได้
ขึ้นได้ว่าล่ะหนู ดำปื้อปื้อ เออเออโอ้
อะไร
Merry Christmas สวัสดีปีใหม่
ครับ
และกาของฝากจากเชียงคาน
ฝากจากเชียงคานไอ้บ่ได้มาเที่ยวเลยอยากมาว่าสั่นมีอะไรบ้างไหนมาดูหน่อย
อันนี้ของพี่บอย อันนี้ของใบเฟิร์น้
โอ
เลือกเองเลยเด้ แต่ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหม
ป๊าด
ต้องลองใส่
เท่แท้แต่ไอ้ยังบ่ ไอ้เคยไปย่างอยู่แต่ไอ้ยังบ่กล้าซื้อเลย
แล้วน้องมันคืออายตัวนี้
เดี๋ยวต้องใส่เบิ่งก่อน
อันนี้นะคะ จากเชียงคานค่ะ
ไอ้มักสีแบบนี้อยู่แล้ว ขอบคุณน้องแนนมากนะครับ
พอดีได้กันได้นะ
ยกสุดเลยเห็นบ่ ยกเสร็จเลยเห็นบ่
ให้อายใส่ให้เบิงใส่ได้พอดีหรือเปล่า
เออใส่ได้ ของฝากจากเชียงคาน
นันเด
โอ้พอดีเลยครับผม
ป้าคือบ่ครับ
ได้ไหม
ขอบคุณมากๆนะครับ
พอดีพอดี
น้องแม่ดีปะนะ
มา แม่สวัสดีค่ะ
<laughs>
เก้า
ตัวเท่าไหร่นี่บอกได้ไหมนี่
อันนี้เท่าไหร่วะไม่ถึงพัน
โอ้แต่ว่ามันคือผ่าแบบผ่าพื้นบ้านเนาะ
มันเป็นผ้าอะไร เขาบอกอยู่เดี๋ยวว่ามันเป็นผ้าอะไร เออจำบ่ได้
เออ พากันมาตั้งแต่จับมือแล้ว
มาอยู่สองมือแล้วหนาวหนาวยังมือเช้าจะแบบ
หนาวบ่ ไปนอนอยู่ไหนนอนในหม่องถนนคนเดิน
มามือแหลกอะไปนอนแบบเป็นแคมป์ที่มันจะเป็นแคมป์แล้วก็
กินหมูกระทะไหม
ฝั่งหนึ่ง โอ้ยซื้อมาทำเอง ฝั่งหนึ่งจะเป็นน้ำโขงอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นภูเขาคือแบบหนาวหนาวมาก
เออ ฟินแห้ง
กินแล้วก็ขึ้นที่สองก็ไปพักอยู่ถนนคนเดินก็เป็น feel แบบตื่นเช้ามาก็ใส่บาตรเนี่ย
เราได้เปลี่ยนบรรยากาศ
ก็เลยถือโอกาสมา
ก็ จังซี่ล่ะเราได้มาล่ำมาก็ได้มาเที่ยวในโตนะครับมาทำงานได้มาเที่ยวนี่ไอ้บ่ได้มาเลย
แม่นค่ะ คือ บอกแน่บอกได้ว่าเที่ยวจะเทือแม่ก็เลยถือโอกาส
ครั้งแรก
ใช่
แรกเนาะ
ครั้งแรกก็นะคะ
เออ ขอบคุณมากมากเลย
ก็ ให้พี่บอยสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ
แล้วก็มีความสุขอันนี้ก็ใส่กันหนาวได้บ่
เออนะครับมันก็ดูดีพี่ก็ชอบอยู่
ไปแล้วไปแล้วแม่
ไอ้ก็มากแบบ
ไปใส่ไหนแม่
แม่อย่าเฝ้าไป
เอาแม่นี่อยู่แม่ของแม่
เครียดบ่ว่ามันบ่ได้บ่
บ่แม่นอันนั้นคือได้ใส่แล้ว
ของผู้ใด
โมคาได้บ่นี่
โอ้ไอปอนซื้อให้
ได้แล้วแม่
ขอให้อีหลาสุขภาพแข็งแรงอันนี้เลดหลวงพ่อรวยบ่
ค่ะ พอด้วยค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีผลงานเป็นที่รักของ ผู้ใดได้มาเห็นก็เกิดความเอ็นดูเกิดความเมตตา
ค่ะ
อย่าก็ขอให้มีผลงานที่ดี
ค่ะ
มีแฟนคลับอุปถัมภ์สนับสนุนแบบนี้ตลอดไป นะครับ ขอให้เพจแล้วก็ YouTube เติบโตไปเรื่อยๆ
ที่บอกพี่น้องว่าฉลอง 40,000 sub ด้วย
ใช่ไหมที่เพจ
ใช่เติบโต
45,000
YouTube เด็
45,000 แล้ว
YouTube เด็
YouTube ประมาณ 5,000 กว่า
5,000กว่าแล้ว
ใช่ YouTube จะไม่ค่อยนะ แต่ว่าที่เพจคือ
นะครับ
40,000 แล้ว
40,000แล้วเอาดีดีดี
แมนต้องขอบคุณอายหลาย ๆ ที่พาเฮ็ดพาสร้างเนาะเพิ่นเขียวเพิ่น
<laughs> ครับ เคียวตลอดเคียวทุกคน
ฟอนเอาให้เฮ็ดบอกให้เฮ็ด
บ่แม่นแค่แนนวันนี้เพราะนี่พี่น้องทุกคนที่อยู่ในวง
แมนค่ะ
ผมอยากให้ทำอยากให้มีมันเป็นการโปรโมตตัวเองด้วยในเบื้องต้นนะครับ
ที่แรกก็มองว่า เอาเราก็มี Facebook อยู่แล้ว
เฮ็ดเพื่ออย่าง
จะทำเพื่ออะไร เราก็อัปเดตคิวงานอัปเดตชีวิตประจำวันเขาอยู่ใน Facebook อยู่แล้ว เราสิเฮ็ดให้มันหลายช่องทางเฮ็ดหยังเสียที่แรกก็มองแม่นมองว่ายุ่งยากขี้คร้านทีนึงก็เลยพ่อเริ่มเฮ็ดแล้วมัน
เออยุ่งยาก
เออมันต่างนะ มันคนละอย่างมันสร้างให้เฮารู้จัก
อืม มันก็มี power มากขึ้น
ช่องทางในการ
มี power หลายขึ้นเขาเป็นศิลปินเขาตอนนี้ยุคโซเชียลอย่าขี้เกียจอย่าขี้เกียจทำโซเชียลใส่ของอีแม่
ค่ะ <laughs> ใช่แล้ว แม่นค่ะ แม่
ใส่ของอีแม่เบิ่งกันนะ
อันนี้ของแม่
แม่
อันนี้เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเป็นผ้าอีหยังแต่ว่าลืมแล้ว
พี่นิว พี่นิวครับ
ใส่ได้บ่น้อบัด
เอาคือถอดเพิ่นถอดออกแล้วเด้ <laughs> มานี่แม่มากลาง
เออใส่ได้บ่น้อบาทเด้ไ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 ด้
ใส่ได้บ่
ได้
ใส่ให้เบิ่งแน่ ใส่ทับเลย อันนี้ของฝาก
บ่ได้ก็ได้แล้วว่าที่อยากได้
อันนี้ของฝากจากเชียงคานแล้วก็ สวัสดีปีใหม่แม่พร้อมให้แม่สุขภาพแข็งัแรงฮึบ
คร บ
ฮึบเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้ก็ได้แล้วว่า
ต้องได้ เพิ่นวัดหลอกอกไก่อยู่ แม่งกะกะอยู่เดือนนั่นน่ะ
เอออ๋อได้เยอะได้เยอะได้เยอะปกติแม่พร้อมเนี่ยเป็นช่วงนี้เป็นตึงขึ้นไหมเปิด
ได้ นี่
มันใส่สองคืนที่ไหน
เอออันนี้พอดีเขาก็ใส่จังสีละแม่
<laughs> เออ
อีหลาย
เด้
ดังดัง
ดังๆเก่งๆร่ำรวยร่ำรวย
เก่ง
<laughs> จ้าแม่
ให้สำเร็จในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อายพาเฮ็ด
ห้ามให้
เออให้แล้วอีแม่เรามักซึ้งสิล่ะ
เฮ้ย ซึ่งตลอด
อายพาเฮ็ด อีหลาต้องเฮ็ดนำ
จ้า เฮ็ดเฮ็ด
อย่าไปคิดว่าขี้คร้านขี้หยัง
ยังว่าอั่นสู่มากคักอยู่
เออสู้สู้
เนี่ย สู่มาหลายเติบอยู่
เออ
เฮ้ยจังไหนผมให้ว่าสันติกี้
เออ
<laughs> นั่นแหละโอ้ย
เออเริ่มบอกให้ฟังอยู่ว่าแน่นขี้คร้านเอาสิคร้านเนี่ยยังต้องขยัน
อันเดพอดี งามแบบ อันนี้มันเป็นไล่
ผมได้เอา
ขยันเล่นโซเชียล
วันนี้พ่อจะมีสองคนมันก็เลย
ผ้าฝ้ายไล่เนี่ย
เร็วขึ้นนิดหน่อยครับ
เออเฮ็ดหลายๆช่องของไอ้สี่ช่องบน YouTube
ครับ
เฮ็ดเจ้าของก็สิ
นั่นแหละค่ะฝากพี่น้องติดตามนำ
เดี๋ยวยังสิเปิดช่องแม่แตนนั่น
นั่น
เออแม่แตน
<laughs>
Official อยู่ด้วยนี่
โอเค ขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณแม่ขอบัคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับคร บ
ครับ
ขอบคุณครับพี่น้องครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทั้งทางเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ของแนนมัญญาพรและก็ของคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับซอยกดแชร์กดไลค์แค่พี่น้องเขามาเบิงแค่พี่น้องเขามากดแชร์กดไลค์
ค่ะ แม่น
พี่น้องถือว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณถือว่าได้สนับสนุนพวกเขาแล้วครับบ่จำเป็นต้องเอารางวัลเอาเงินเอาทองมาให้แค่พี่น้องติดตามกันไปตลอดแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ แม่นค่ะ
มันก็ดีสำหรับพวกเรามากแล้วครับ
แม่นแล้วค่ะฝากติดตามผลงานแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เนาะ
Subscribe กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ